เราจะมาดูภาพรวมของเว็บไซต์คอร์สสอนออนไลน์กันนะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะครับ จะเป็นหน้าแรกนะครับ ก็จะมีเมนูนะครับ หน้าแรก แล้วก็เมนูคอร์สเรียน แล้วก็เมนูติดต่อเรา แล้วก็เมนูบทความนะครับ ซึ่งเมนูพวกนี้นะครับ สามารถที่จะเพิ่มหรือลดก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แล้วก็มีหน้าลงทะเบียนนะครับ ให้ผู้ที่สนใจเข้ามาลงทะเบียน และก็เข้าสู่ระบบจากหน้าเว็บหน้าแรกนี้เลยนะครับ แล้วก็มีระบบตะกร้านะครับ ซึ่งทุกส่วนของเว็บไซต์นะครับ เราสามารถที่จะแก้ไขปรับแต่งได้เองตามต้องการเลยนะครับ ในทุกส่วน โดยที่ ไม่ต้องมีความรู้เรื่องโค้ด ใดๆเลยนะครับ ก็สามารถปรับแต่งเว็บไซต์ได้ นะครับ ในทุกส่วนนะครับ ในเมนูต่อมานะครับ เป็นเมนูคอร์สเรียนนะครับสำหรับการทำคอร์สเรียนนะครับ เราก็จะเอาคอร์สเรียนทั้งหมดมาวางไว้หน้านี้นะครับ เพื่อจะเป็นหน้าวางขายคอร์สเรียนทั้งหมดนั่นเองนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ในเว็บไซต์นี้ก็จะปรับแต่งไว้แบบนี้นะครับ ส่วนเมนูต่อมานะครับ ก็จะเป็นเมนูติดต่อเรานะครับ ก็จะเป็นช่องทางในการติดต่อเราทุกช่องทางนะครับ แล้วก็เมนูต่อมา เมนูบทความนะครับ ตัวนี้ เราสามารถที่จะเขียนบทความนะครับ เพื่อทำ SEO นะครับ ให้ติดหน้าอันดับต้นๆของ Google ได้นะครับ เมื่อ ผู้ที่สนใจเข้ามาอ่านบทความนะครับ เราก็แอบวาง คอร์สเรียนของเราไว้ฝั่งนี้นะครับ ทุกครั้งทุกคนที่เข้ามานะครับ อ่านบทความในเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็จะเห็นสินค้าของเราไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นการขายแบบเนียนๆไปนะครับ พามาดูหน้าตาห้องเรียนออนไลน์นะครับ หลังจากที่นักเรียนได้สมัครเรียน แล้วก็ล็อกอินเข้ามาสู่เว็บไซต์นะครับ ก็จะมีเมนูห้องเรียนของฉันโผล่ขึ้นมานะครับ ให้นักเรียนคลิกเข้าไปนะครับ ระบบก็จะพาเข้ามาสู่หน้า list บทเรียน หรือคอร์สเรียนที่นักเรียนได้สมัครเรียนเอาไว้ทั้งหมดนะครับ นักเรียนก็คลิกเข้าไปนะครับมาถึงหน้านี้นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่เก็บ course content นะครับ ซึ่งหน้าตรงนี้นะครับ นักเรียนที่สมัครเรียนแล้วนะครับ กับนักเรียนที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็จะเห็นแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าตาของนักเรียนที่ยังไม่ได้สมัครนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่ามีเมนูนะครับ ให้นักเรียนสมัครเรียนจากตรงนี้ก็ด้วยก็ได้นะครับ ไม่สามารถที่จะคลิกเข้าไปห้องเรียนได้นะครับ ต้องสมัครเรียนก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะให้นักเรียนเข้ามาสมัครเรียนจากหน้านี้ด้วยก็ได้นะครับ กลับมาที่หน้านักเรียนที่นักเรียนลงทะเบียนสมัครเรียนเข้ามาแล้วนะครับเมื่อเข้ามาสู่หน้า course content นี้นะครับ ก็ให้คลิกที่ chapter 1นะครับ หรือ chapter ไหนก็ได้นะครับ ระบบก็จะพาเข้ามาสู่ห้องเรียนออนไลน์นะครับ ซึ่งก็จะมีเมนูที่เป็น list บทเรียนนะครับ อยู่ด้านซ้ายนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีหน้า 1 หน้า 2 นะครับ หรืออาจจะมีหน้า 3 หน้า 4 อยู่ที่ว่า บทเรียนของเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งแท็บเมนูด้านซ้ายสามารถที่จะปรับให้มาแสดงอยู่ด้านขวามือก็ได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนวิดีโอนะครับที่เราวางเข้าไว้ในบทเรียนในแต่ละบทนะครับถ้าคลิกไปก็จะมีวิดีโอทุกบทเรียนนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ความคืบหน้าของนักเรียนที่ได้เรียนคอร์สนี้นะครับ ว่านักเรียนเรียนไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ และก็เรียนไปแล้วกี่บทนะครับ อันนี้1/30นะครับ เรียนไปแล้ว 1 บทเรียนจาก 30 บทเรียนนะครับ เราก็สามารถที่จะติดตามความคืบหน้าของนักเรียนได้นะครับ ปกติแล้วนะครับคอร์สเรียนถ้าไม่ได้ใช้ระบบของที่ผมทำไว้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะไปเช่านะครับเว็บ hosting สำหรับฝากไฟล์วิดีโอนะครับ แล้วก็เอาลิงก์มาไว้ในเว็บไซต์ให้มาแสดงแบบนี้นะครับ ในเว็บไซต์ที่จะทำให้นะครับไม่ต้องไปเช่าเว็บนะครับสำหรับฝากไฟล์วิดีโอนะครับ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนก็หลายร้อยบาทนะครับ บางทีก็อาจจะเป็นหลักพันนะครับ ตัววิดีโอนะครับที่ผมทำระบบ host ฝากไว้ให้นะครับ ก็ได้คุณภาพนะครับเหมือนกับเว็บฝากวิดีโอเลยนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับ หรือกดแชร์ออกไปข้างนอกได้นะครับ ก็เป็นระบบป้องกันเอาไว้นะครับ แล้วก็สามารถดูเต็มจอได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ ปิดเสียงได้นะครับ กอไปข้างหน้าได้นะครับ เหมือนฟังก์ชันทั่วๆไปเลยนะครับ ที่ทำได้ทุกรูปแบบนะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือไม่ต้องเสียค่าเช่าสำหรับฝากไฟล์วิดีโอนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะมีปุ่มสำหรับบทเรียนถัดไปนะครับ เมื่อเรียนบทนี้จบแล้วก็สามารถคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ next บทเรียนถัดไปนะครับ แล้วก็เมื่อเรียนจบแล้วก็มาติ๊กถูกตรงนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับ นี่คือระบบห้องเรียนนะครับที่มีความปลอดภัยนะครับสำหรับวิดีโอ แล้วก็เนื้อหาในห้องเรียนนี้นะครับ ก็จะไม่ถูกนำออกไปด้านนอกได้นะครับ และที่สำคัญคือไม่ต้องเสียค่าเช่าเว็บฝากไฟล์วิดีโอนะครับ นอกจากไม่ต้องเสียค่าเช่าแล้วนะครับจำนวนวิดีโอนะก็ยังไม่จำกัดด้วยนะครับ สามารถที่จะสร้างคอร์สขึ้นมานะครับ จะกี่คอร์สก็ได้นะครับ หรือว่าจะมีวิดีโอมากแค่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ของเราก็ไม่ได้เก็บไฟล์วิดีโอเอาไว้นะครับ เราเอาเพียงแค่ลิงก์มานะครับ ก็จะทำให้เว็บไซต์ของเรานี่ไม่กินพื้นที่ นี่คือข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับ host ฝากไฟล์วิดีโอที่ผมได้ศึกษามา และก็ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายลงได้เยอะเลยนะครับสำหรับคนทำคอร์สออนไลน์นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะพามาดู 4 step การขายคอร์สเรียนแบบอัตโนมัติ ก็คือนักเรียนเข้ามาที่หน้าคอร์สเรียน นักเรียนก็ดูคอร์สเรียนทั้งหมด ถ้าเกิดสนใจคอร์สเรียนนะครับ ก็เข้าไปดูรายละเอียดจากปุ่มนี้เลยนะครับ ระบบก็จะพานักเรียนมาสู่หน้า sales page ที่เราเขียนที่เราใส่ รายละเอียดของคอร์สทั้งหมดเอาไว้ในหน้านี้นะครับ คือเราสามารถที่จะเอาลิงก์ของหน้านี้นะครับ ไปวางไว้ตามช่องทางโซเชียลมีเดียของเราต่างๆได้นะครับ หรือจะเอาลิงก์นี้ไปทำ ad โฆษณานะครับ แล้วให้ คลิกมาสู่หน้านี้ เมื่อนักเรียนสนใจสมัครเรียนก็คลิกปุ่มที่สมัครเรียนนะครับ ระบบก็จะพานักเรียนมาสู่หน้าเช็คเอาท์นะครับ เมื่อนักเรียนจะสั่งซื้อนะครับ ก็ต้องกรอกข้อมูลชื่อนามสกุลนะครับ เบอร์โทร อีเมล แล้วก็สร้างรหัสผ่านจากหน้านี้เลยนะครับ ซึ่งเว็บไซต์นี้นะครับผมทำไว้ให้สามารถเลือกได้ 3 ช่องทางนะครับ ก็คือโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับ แล้วก็ชำระผ่านบัตรเครดิตนะครับ หรือว่าสแกน QR code นะครับก็ได้นะครับ เมื่อนักเรียนกรอกชื่อนามสกุลเบอร์โทรอีเมล แล้วก็สร้างรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็กดปุ่มสั่งซื้อนะครับ ระบบก็จะพานักเรียนมาสู่หน้า Thank you page นะครับ ในขณะเดียวกันก็จะมีอีเมลอัตโนมัตินะครับ ส่งไปหานักเรียนนะครับ1ฉบับนะครับ ฉบับนี้จะส่งไปที่นักเรียนนะครับ แล้วก็ส่งมาที่ระบบหลังบ้านของเรา1ฉบับนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นักเรียนก็จะต้อง โอนเงินนะครับ จำนวน 490 บาทนะครับ มาที่ธนาคารนะครับที่เราได้ระบุ ธนาคารเอาไว้นะครับ เมื่อ ทำการโอนเงินแล้วนะครับ ก็นักเรียนสามารถเลือกแนบสลิปตรงนี้นะครับ แล้วก็กดส่งข้อมูลนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น Detail Order นะครับ เมื่อนักเรียนส่งข้อมูลแล้วนะครับ แล้วเราก็ ไปตรวจดูระบบหลังบ้านของเรานะครับ ว่าสลิปถูกต้องหรือไม่นะครับ ถ้าถูกต้องแล้วนะครับ เราก็กด ยืนยันนะครับ กับระบบหลังบ้านของเรานะครับ แล้วก็จะมีอีเมลหนึ่งฉบับนะครับ ส่งมาที่นักเรียนนะครับ เป็นอีเมลที่เราวางลิงก์เอาไว้นะครับ ให้นักเรียนสามารถที่จะเข้าเรียนคอร์สเรียนจากในอีเมลนี้เลยก็ได้นะครับ นี่คือ step 4นะครับในการขายคอร์สเรียน จะเห็นได้ว่าเราแทบไม่ต้องแชทคุยกับนักเรียนเลยนะครับ จะเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดเลยนะครับ สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายลงได้เยอะเลยนะครับสำหรับคนทำคอร์สออนไลน์นะครับ ปกติแล้วนะครับคอร์สเรียนถ้าไม่ได้ใช้ระบบของที่ผมทำไว้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะไปเช่านะครับเว็บ hosting สำหรับฝากไฟล์วิดีโอนะครับ แล้วก็เอาลิงก์มาไว้ในเว็บไซต์ให้มาแสดงแบบนี้นะครับ ในเว็บไซต์ที่จะทำให้นะครับไม่ต้องไปเช่าเว็บนะครับสำหรับฝากไฟล์วิดีโอนะครับ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนก็หลายร้อยบาทนะครับ บางทีก็อาจจะเป็นหลักพันนะครับ ตัววิดีโอนะครับที่ผมทำระบบ host ฝากไว้ให้นะครับ ก็ ได้คุณภาพนะครับเหมือนกับเว็บฝากวิดีโอเลยนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับ หรือกดแชร์ออกไปข้างนอกได้นะครับ ก็เป็นระบบป้องกันเอาไว้นะครับ แล้วก็สามารถดูเต็มจอได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ ปิดเสียงได้นะครับกรอไปข้างหน้าได้นะครับ เหมือนฟังก์ชันทั่วๆไปเลยนะครับ ที่ทำได้ทุกรูปแบบนะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือไม่ต้องเสียค่าเช่าสำหรับฝากไฟล์วิดีโอนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะมีปุ่มสำหรับบทเรียนถัดไปนะครับ เมื่อเรียนบทนี้จบแล้วก็สามารถคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ next บทเรียนถัดไปนะครับ แล้วก็เมื่อเรียนจบแล้วก็มาติ๊กถูกตรงนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับ นี่คือระบบห้องเรียนนะครับที่มีความปลอดภัยนะครับสำหรับวิดีโอ และก็เนื้อหาในห้องเรียนนี้นะครับ ก็จะไม่ถูกนำออกไปด้านนอกได้นะครับ และที่สำคัญคือไม่ต้องเสียค่าเช่าเว็บฝากไฟล์วิดีโอนะครับ นอกจากไม่ต้องเสียค่าเช่าแล้วนะครับจำนวนวิดีโอนะก็ยังไม่จำกัดด้วยนะครับ สามารถที่จะสร้างคอร์สขึ้นมานะครับ จะกี่คอร์สก็ได้นะครับ หรือว่าจะมีวิดีโอมากแค่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ของเราก็ไม่ได้เก็บไฟล์วิดีโอเอาไว้นะครับ เราเอาเพียงแค่ลิงก์มานะครับ ก็จะทำให้เว็บไซต์ของเรานี่ไม่กินพื้นที่ สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายลงได้เยอะเลยนะครับสำหรับคนทำคอร์สออนไลน์นะครับ